โรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งผักกูด จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ช่วยเพิ่มพูนความรู้เสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุทั้งร่างกายและจิตใจ และเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนรุ่นที่ 3 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 มีการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือ โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าหลวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ สถาบันเอกชน และวัดในเขตพื้นที่ กิจกรรมการเรียนการสอนโรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งผักกูด มีกำหนดการเรียนการสอนแบ่งเป็นปีละ 2 เทอม จัดการเรียนการสอนเทอมละ 4 เดือน เรียนเดือนละ 2 ครั้ง โดยจัดหลักสูตรการเรียนประกอบด้วย 3 กลุ่มวิชาดังนี้ 1. วิชาสุขภาพ 40% วิชาสุขภาพหมายถึง การดูแลสุขภาพที่เหมาะสมในวัยผู้สูงอายุ 2. วิชาสังคม 30% วิชาสังคมหมายถึง แนวทางการส่งเสริมการเข้าสังคม การปรับตนเองให้มีความสุขในสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลง 3. วิชาเศรษฐกิจ 30% วิชาเศรษฐกิจหมายถึง แนวทางการส่งเสริมความรู้ด้านอาชีพที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ และส่งเสริมสนับสนุนการฝึกอาชีพเพื่อต่อยอดสร้างรายได้ในชุมชน มีการจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ให้ความรู้เรื่องโภชนาการ ตรวจสุขภาพฟัน และให้มีการตรวจสุขภาพนักเรียนผู้สูงอายุเป็นประจำ ทุก 6 เดือนเพื่อคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น มีการสืบสานวัฒนธรรมหมู่บ้านชุมชนของตำบลแก่งผักกูด คือ วัฒนธรรมรำโทน โดยผู้สูงอายุที่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ผู้มีความรู้ความสามารถในการตีกลองโทน เป็นกิจกรรมการผ่อนคลายโดยใช้ดนตรีบำบัด มีการจัดกิจกรรมประเพณีวันผู้สูงอายุ วันสงกรานต์ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และกิจกรรมวันลอยกระทง มีการจำหน่ายกระทงจากนักเรียนผู้สูงอายุ โดยรายได้จากการจำหน่ายนำเข้ากองทุนโรงเรียนผู้สูงอายุ จัดให้มีการแข่งขันกีฬานักเรียนผู้สูงอายุ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดี และส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กิจกรรมการจัดการธนาคารขยะ มีการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้นักเรียนผู้สูงอายุรู้จักการคัดแยกขยะในครัวเรือน การจัดทำถังขยะเปียก และมีส่วนร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะชุมชน มีการฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพ นักเรียนผู้สูงอายุจะได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้นอกสถานที่เพื่อเปิดโลกทัศน์ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และสามารถนำความรู้มาพัฒนาตนเองได้ มีการทำกิจกรรมจิตอาสาเพิ่มพื้นที่สีเขียว ทำคุณประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมให้แก่ชุมชนและสังคม มีสวัสดิการกองทุนนักเรียนผู้สูงอายุ โดยจัดให้มีกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์และกองทุนธนาคารขยะ การรับรองมาตรฐานโรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งผักกูด ได้รับการรับรองประกาศเกียรติคุณ เป็นชมรมผู้สูงอายุต้นแบบเข้มแข็ง จากสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และได้รับการรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ จากคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การจบหลักสูตรการเรียนการสอน จัดให้มีการรับปริญญาชีวิตนักเรียนผู้สูงอายุ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสร้างคุณค่าทางจิตใจให้กับนักเรียนผู้สูงอายุ ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาแล้วจำนวน 2 รุ่น ความสำเร็จของโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้ เกิดจากพลังแห่งความร่วมมือของชุมชนกับหน่วยงาน และหัวใจของผู้สูงอายุทุกท่านที่พร้อมจะเรียนรู้ แบ่งปัน และสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้ตำบลแก่งผักกูดน่าอยู่ยิ่งขึ้นในทุกวัน เพราะเมื่อผู้สูงอายุมีคุณค่า สังคมก็เติบโตอย่างยั่งยืน